สตอรี่เล่าทุกเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาขิงพ่อบ้านอีกแล้วค่ะ พ่อบ้านเขาบอกว่าอ่างปลาเราเนี่ยมันไม่ค่อยมีสีแดงเลยเนาะ ปลาตัวสีแดงๆไม่ค่อยมีเลยมีแต่สีขาว เว้นไปค่ะ เว้นไปตลาดต้นไม้ที่เมืองจำลองพัทยามา เขาได้มา2ถุงนะคะเพื่อนๆ ไปดูกันค่ะว่าเขาได้อะไรมา ไหนคะสีแดง โอ้เห็นเขาบอกว่ามีปลาเข็มก็เลยซื้อมาลองเลี้ยงดูค่ะ ปลาเข็มสีแดงแดงค่ะเพื่อน <laughs> ปลาเข็มตัวละเท่าไหร่นะ ตัวละ10 บาทซื้อมากี่ตัว เขาซื้อ6ตัว ตัวละ10 บาท6ตัวคิดไป50ส่วนนี่ อันนี้ก็มีแดงเลยเนาะ ปลาหางนกยูงสีแดงนะคะ เดี๋ยวจะมา เทใส่กระมังไข่ ให้เห็นชัดๆก่อน อันนี้เอามาปรับอุณหภูมิก่อนนะคะเพื่อนๆเพิ่งมาถึงบ้านค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ปรับอุณหภูมิใช่ไหม เดี๋ยวจะปล่อยที่ซื้อมานะคะ เพื่อนๆซื้อมาใหม่นี่นะคะ เรายังไม่เอาลงอ่างใหญ่นะ เดี๋ยวเราจะปรับอุณหภูมิแล้วก็
กักโรคสักครึ่งวัน
เนี่ยปรับอุณหภูมิ 20 นาทีได้แล้วมั้งเนาะ
อืม
20 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกักโรคเขาประมาณครึ่งวันก็คือน้ำที่อยู่ในกระมังนี้นะคะเป็นน้ำประปาที่เราพักไว้แล้วเนาะ
สักครึ่งวัน
แล้วก็ใส่ยาค่ะ
ใส่ยา
เราไม่อยากเอาซื้อมาจากตลาดแล้วก็เอามาปล่อยเลยนะคะ เพื่อนๆ เพราะเรามีประสบการณ์ว่า น็อกเนาะ
กลัวมันเอาโรคมาติด
แล้วก็เอาเชื้อโรคมาติดปลาเราด้วยเนาะ นี่ค่ะ ตะกี้พ่อบ้านเขาใส่เกลือเนาะ แล้วเขาก็ใส่ยาไปแล้วนะคะเอาละปล่อย
อืม
เดี๋ยวเราจะปล่อยเด็กๆให้กักโรคสักครึ่งวัน อันนั้นปลาเข็ม
เข็ม
เข็มเข็มเข็ม เออ อันนี้ปลาเข็ม
อืม
เอาเลย ปล่อยเลย ไหนอะครบยัง6ตัว ครบแล้ว กระมังก็ลายมุ้งมิ้งจังเลย แต่หางนกยูงสวยเนาะ สีอะ
ก็สีแดงไงตั้งใจจะไปหาแดงแดง
เขาตั้งใจจะไปหาสีแดงนะครับ เพราะที่บ้านมีแต่สีดำเหรอ สีออกฟ้าๆเนาะ
อืม
เยอะเนาะ
รุ่นลูก
รุ่นลูก ตอนนี้เป็นรุ่นเหลนแล้วไม่ใช่รุ่นลูกแล้วนะ
ได้
ที่ออกใหม่อ่ะ
สีแดงตัวผู้มา10ตัว
ตัวเท่าไหร่นะ อันนี้ตัวเท่าไหร่
ตัวละ10 บาท
ตัวละ10 บาท ซื้อกี่ตัวนะ แถม
12ตัว100
12 ตัว100
ได้ตัวเมียสีทองมา2ตัว
อ่ะ ก็เอาออกมาหมดเลยเดี๋ยวทำไมอ่ะ อ๋อ ไม่ได้เอาน้ำมัน
ไม่เอาน้ำมัน
วันนี้มันมืด เพราะว่าฝนจะตกนะคะเพื่อนๆ นี่ ตัวผู้เขาจะสวยกว่าตัวเมียเนาะ หางนกยูงอ่ะ
อืมอืม
ได้ตัวเมียสีทองมา2ตัว
อืม
แล้วก็ตัวผู้
สิบตัว
สีแดง 10ตัว
อืมตัวเมียสีทอง
เราจะทำการเพาะพันธุ์ ต่อไป
ตัวเมียสีทอง
โอเค ไปเลย ปลาเข็มมันตลกดีอะ กักโรคก่อนนะคะเพื่อนๆ กักสักครึ่งวัน แล้วเดี๋ยวตอนปล่อยลงอ่างออจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนะคะ อ้าว จะปล่อยปลาหางนกยูงลงอ่างใหญ่แล้วนะคะ เอาเลยค่ะ ปล่อยเลย ตอนนี้ปลาที่เคยถ่ายไว้ไม่น่าจะอยู่แล้วเนาะ ตั้งแต่สมัยก่อนเนาะ <laughs> น่าจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เต็มอ่างเหมือนเดิมนะ แต่ว่า เป็นรุ่นแบบ ลูกหลานแล้ว ไม่ได้อัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ว่า เลี้ยงอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตั้งแต่ใช้อะไรนะ กรอง UV หรืออะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
อืม กองอยู่
ก็ไม่ได้เปลี่ยนน้ำบ่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลยเนาะ ใช้วิธีเติมน้ำเอา เพราะว่า
อืม
สะอาดอะใช่ไหม
อืม
เขาเรียกอะไรตัวไฟ
น้ำไม่เขียว
UV หรือว่าอะไรนะ
หลอด UV
หลอด UV นะคะเพื่อนๆ น้ำไม่มีตะไคร่เนาะ
อืม
ตัวหลอด UV ใช้ ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
ฆ่าเชื้อโรคในน้ำ
ลดตะไคร่เขียวในน้ำด้วย
อืมแล้วฆ่าเชื้อโรคในน้ำด้วย
ฆ่าเชื้อโรคในน้ำด้วย คือตั้งแต่ใส่มาก็ยังไม่เคยเปลี่ยนน้ำเลยเนาะ
ใช่แล้ว
ใช้วิธีเติมน้ำเอาแล้วตอนนี้ที่
ปลาก็ไม่ค่อยป่วยด้วยนะ
ปลาไม่ป่วยเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งขี้ปลาที่อยู่ข้างล่างก็ไม่ค่อยมีเนาะ ใครที่เลี้ยงปลาแนะนำเลยนะคะ หลอด UV เนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจว่าอยากรู้เรื่องหลอด UV คอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวให้พ่อบ้านเขาอธิบายให้ฟังเรื่องหลอด UV โดยเฉพาะเลยนะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ไม่ได้อัปเดตเรื่องปลานานมากแล้ว ถ้าใครอยากชม playlist นะคะเพื่อนๆ ปลาบอลลูน ปลาสวยงาม ปลาหางนกยูงนะคะ ออสร้าง playlist ไว้เนาะ ก็จะมี เลี้ยงปลายังไง กินอาหารยังไง มีหลายๆคลิปเลยนะคะ ไปเลือกชมได้นะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้เจอกันในทุกๆคลิปนะคะ ออสตอรี่เล่าทุกเรื่อง สวัสดีค่ะ